เด็ดใบโหระพานี่ ใบโหระพาอย่างนี้ จากนี่เลย เห็นไหมนี่นี่โอ้ เดี๋ยวเราไปใส่กันจ้า
นัวมาก อืม สองคำ
ผัดเครื่องแกงใต้ครัวในสวนนะจ๊ะ ผัดเครื่องเครื่องแกงใต้สามชั้นใส่หน่อไม้นะคะ ใส่กะเพรา เป็นไงน่าทานไหมจ๊ะ
ขอบคุณทุกการรับชมคลิปนะคะ ขอบคุณที่ส่งกำลังใจเป็นพลังบวกให้นะคะ ขอบคุณมากมายที่ชมคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย อีกคำหนึ่งได้ไหม เพื่อความ นี่คำโตโตหนึ่งคำจ้ะ ขอบคุณทุกการรับชมคลิปนะคะ ขอบคุณที่ส่งกำลังใจเป็นพลังบวกให้นะคะ ขอบคุณมากมายที่ชมคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
เธอเพื่อนๆสามชั้นผัดหน่อไม้ใส่เครื่องแกงใต้นะจ๊ะ ว้าวว้าวว้าว ควันควัน สาม
ผัดอะไรนี่ เพื่อนๆ ผัดหน่อไม้ ว้าว อืม ชมตา หืม ผัดหน่อไม้ ผัดอะไรนี่ เพื่อนๆ ผัดหน่อไม้ ว้าว อืม ชมตา หืม ผัดหน่อไม้ ต้องดูลูก นะคะ ต้องรีบทานนะคะ แม่ลูกอ่อนก็ต้องทำอะไรต้องรีบๆใส่อ่ะสามชั้นแล้วก็เครื่องแกงใต้เธอแซ่บๆนี่
เด็ดใบโหระพานี่ ใบโหระพาอย่างนี้ จากนี่เลย เห็นไหมนี่นี่โอ้ เดี๋ยวเราไปใส่กันจ้า
ขอบคุณทุกการรับชมคลิปนะคะ ขอบคุณที่ส่งกำลังใจเป็นพลังบวกให้นะคะ ขอบคุณมากมายที่ชมคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย แซ่บในแบบฉบับของ ของยุพานะคะ แซ่บในแบบของของที่เราทานเนาะ เราทานวางตรงนี้ นะ แล้วก็หนึ่งคำ อืม ขอบคุณทุกการรับชมคลิปนะคะ ขอบคุณที่ส่งกำลังใจเป็นพลังบวกให้นะคะ ขอบคุณมากมายที่ชมคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ผัดเครื่องแกงใต้ครัวในสวนนะจ๊ะ ผัดเครื่องเครื่องแกงใต้สามชั้นใส่หน่อไม้นะคะ ใส่กะเพรา เป็นไงน่าทานไหมจ๊ะ
อืม แซ่บมาก แซ่บในแบบฉบับของ ของยุพานะคะ แซ่บในแบบของของที่เราทานเนาะ เราทาน ต้องดูลูก นะคะ ต้องรีบทานนะคะ แม่ลูกอ่อนก็ต้องทำอะไรต้องรีบๆ ต้องรีบทานเพราะว่า
ใส่ไปเลยจ้า นี่นี่นี่ครัวในสวนครัวในสวนมีอะไรก็ใส่ไปนะจ๊ะ ว้าว มาถึงขั้นตอนสุดท้ายเราก็ใส่กะเพราไปเลย ผัดเครื่องแกงใต้ครัวในสวนนะจ๊ะ ผัดเครื่องเครื่องแกงใต้สามชั้นใส่หน่อไม้นะคะ ใส่กะเพรา เป็นไงน่าทานไหมจ๊ะ
ขอบคุณทุกการรับชมคลิปนะคะ ขอบคุณที่ส่งกำลังใจเป็นพลังบวกให้นะคะ ขอบคุณมากมายที่ชมคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ผัดเครื่องแกงใต้ครัวในสวนนะจ๊ะ ผัดเครื่องเครื่องแกงใต้สามชั้นใส่หน่อไม้นะคะ ใส่กะเพรา เป็นไงน่าทานไหมจ๊ะ ผัดเครื่องแกงใต้ครัวในสวนนะจ๊ะ ผัดเครื่องเครื่องแกงใต้สามชั้นใส่หน่อไม้นะคะ ใส่กะเพรา เป็นไงน่าทานไหมจ๊ะ เธอเพื่อนๆสามชั้นผัดหน่อไม้ใส่เครื่องแกงใต้นะจ๊ะ ว้าวว้าวว้าว ควันควัน สาม
ผัดอะไรนี่ เพื่อนๆ ผัดหน่อไม้ ว้าว อืม ชมตา หืม ผัดหน่อไม้
ใส่กะเพราไปเลยจ้า เห็นไหมนี่เด็ดใบโหระพานี่ ใบโหระพาอย่างนี้ จากนี่เลย เห็นไหมนี่นี่โอ้ เดี๋ยวเราไปใส่กันจ้า
ต้องรีบทานเพราะว่า ต้องรีบทานเพราะว่า
เด็ดใบโหระพานี่ ใบโหระพาอย่างนี้ จากนี่เลย เห็นไหมนี่นี่โอ้ เดี๋ยวเราไปใส่กันจ้า
นัวมาก อืม สองคำ
ใส่กะเพราไปเลยจ้า เห็นไหมนี่
ต้องดูลูก นะคะ ต้องรีบทานนะคะ แม่ลูกอ่อนก็ต้องทำอะไรต้องรีบๆ
ชั้นครัวในสวนนะจ๊ะครัวในสวนสามชั้นผัดเครื่องแกงใต้นะจ๊ะ ว้าวหอมๆเลย เพื่อนๆครัวในสวนเรา
ใส่กะเพราไปเลยจ้า เห็นไหมนี่ใส่กะเพราไปเลยจ้า เห็นไหมนี่ ต้องรีบทานเพราะว่า
เด็ดใบโหระพานี่ ใบโหระพาอย่างนี้ จากนี่เลย เห็นไหมนี่นี่โอ้ เดี๋ยวเราไปใส่กันจ้า
คุเลคุเลเลยนะจ๊ะ คุเลคุเลไปเลย ต้องดูลูก นะคะ ต้องรีบทานนะคะ แม่ลูกอ่อนก็ต้องทำอะไรต้องรีบๆผัดอะไรนี่ เพื่อนๆผัดหน่อไม้ ว้าวอืม ชมตา หืมผัดหน่อไม้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทักทายทักทายทานข้าวอันนี้ ไข่ทานนะคะทานข้าว ขอบคุณทุกการรับชมคลิปนะคะขอบคุณที่ส่งกำลังใจเป็นพลังบวกให้นะคะขอบคุณมากมายที่ชมคลิปจนจบนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย นัวมาก อืม สองคำ หืม เธอดูไข่ อืม น่าทานเนาะ คุเลคุเลเลยนะจ๊ะ คุเลคุเลไปเลย อืม ใส่อ่ะสามชั้นแล้วก็เครื่องแกงใต้เธอแซ่บๆนี่ เธอเพื่อนๆสามชั้นผัดหน่อไม้ใส่เครื่องแกงใต้นะจ๊ะว้าวว้าวว้าว ควันควัน สาม อืม อืม เธอเพื่อนๆสามชั้นผัดหน่อไม้ใส่เครื่องแกงใต้นะจ๊ะว้าวว้าวว้าว ควันควัน สาม หืม เธอดูไข่ อืม น่าทานเนาะ อีกคำหนึ่งได้ไหม เพื่อความ นี่คำโตโตหนึ่งคำจ้ะ หืม อีกคำหนึ่งได้ไหม เพื่อความ นี่คำโตโตหนึ่งคำจ้ะ หืม
ก็เด็ดใบโหระพานี่ ใบโหระพาอย่างนี้ จากนี่เลย เห็นไหมนี่นี่โอ้ เดี๋ยวเราไปใส่กันจ้า
คุเลคุเลเลยนะจ๊ะ คุเลคุเลไปเลย อืม คุเลคุเลเลยนะจ๊ะ คุเลคุเลไปเลย